สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาชมบ้านหลังนี้เลยนะคะ หลังนี้อยู่หลังเซ็นทรัลเวสเกตนี่เอง อยู่ฝั่งเดียวกับเซ็นทรัลเวสเกตนะคะ ออกไปจะเจอรถไฟฟ้า MRT เลยค่ะ หลังนี้นะคะเราดีไซน์ออกแบบสไตล์ดิจิทัลผสมโมเดิร์นนะคะมินิมอลผสมโมเดิร์นซึ่งสวยมากๆเลยอยู่ในโครงการของหมู่บ้านรัตนาวดีหลังนี้เลยนะคะนี่เลย ตรงนี้นะคะเป็นไฟนะคะไฟหน้าต่างก็มีทำเป็นมินิสีฟ้าแบบนี้ เป็นสีขาวล้วนตัดด้วยโทนสีฟ้าอ่อนๆแบบพาสเทลเลยนะคะนี่นะคะเป็นพื้นที่หน้าบ้านค่อนข้างกว้างจอดรถได้1คันและหน้าบ้านจอดได้อีก1คัน สามารถจอดได้ถึง2ที่จอดเลยนะคะ พื้นที่หน้าบ้านค่อนข้างกว้างนะคะแล้วก็สบายแบบโล่งหลังคาสูงหลังคาเราเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเลยนะคะนี่เลยเป็นแบบนี้แล้วก็ด้านซ้ายและด้านขวานะก็ปิดความเป็นส่วนตัวให้ทั้งหมดเลยนะคะค่ะเป็นมุมสัดส่วนที่ดีมากๆเลยก็มีความน่ารักสไตล์มินิมอลค่ะในตัวบ้านนะคะแบบนี้เลยนะคะ ในตัวบ้านเป็นแบบสีขาวล้วนเลยนะคะหลังนี้นะคะ 17 ตารางวา 17 ตารางวาค่ะได้ไปถึง2ห้องนอนและ2ห้องน้ำนะคะ พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ใช้สอยด้านล่างพื้นที่ห้องโถงนะคะ ซึ่งตรงนี้วางโซฟาวางทีวีนะคะ ตรงนี้กว้างพื้นที่ใช้สอยกว้างมากๆเลยนะคะ ได้ถึง1 2 3 ประมาณ5แผ่น1 2 3 4 5 6 แผ่นกว่าเลยนะคะประมาณ6เมตรกว่านะคะหน้าบ้านกว้าง6เมตรนะคะได้ 17 ตารางวาเป็นบ้าน2ชั้นนะคะ เป็นทาวน์โฮม2ชั้น ซึ่งหลังนี้นะคะ การเดินทางเข้าออกง่ายมากๆเลย เข้าทางซอยจันทองเอี่ยมก็ได้นะคะเพราะหลังนี้อยู่ฝั่งเดียวกับเซ็นทรัลเวสเกตด้านหน้าของหมู่บ้านเป็นรถไฟฟ้า MRT สถานีคลองบางไผ่หรือจะออกด้านหลังหมู่บ้านนะคะ ออกมาปุ๊บเจอรถไฟฟ้าแล้วเหมือนกัน วิ่งไปทางบ้านห้วยไทรน้อยได้ วิ่งไปทางวัดลาดปลาดุกได้นะคะ ออกไปเป็นเซ็นทรัลเวสเกตเป็นอีเกียเป็นตลาดบางใหญ่ตลาดบางบัวทองใกล้โรงพยาบาลเกษมราษฎร์นะคะใกล้เล่ยี่นะคะ ตรงนี้มีทั้งวัดที่เราศรัทธาเยอะมากๆนะคะ เป็นในส่วนของบางใหญ่บางบัวทองเดินทางง่ายเดินทางสะดวกไม่จำเป็นต้องมีรถส่วนตัวออกเดินทางรถไฟฟ้าก็ได้นะคะ ออกไปถนนเส้นจันทร์ทองเอี่ยมได้ทะลุได้หมดทุกเส้นเลยค่ะนี่นะคะเป็นพื้นที่ที่ตรงเข้ามาในห้องครัวก็จะมีห้องน้ำตรงนี้เป็นพื้นที่ใต้บันไดสามารถเก็บของได้ ในบ้านนะคะพื้นที่ใช้สอยค่อนข้างเยอะคุ้มมากๆเลยแล้วก็หลังนี้พิเศษด้วยนะคะถ้าจองก่อนจองทันทีนะคะเอกสารพร้อมยื่นกู้อนุมัติปุ๊บเราแถมแอร์ให้ด้วยอีกหนึ่งชุดเลยค่ะ หรือจะเป็นปั๊มน้ำก็ได้นะคะ เลือกได้หมดเลยนะคะ อยากให้มาชมมาดูบ้านของเราก่อนส่วนในห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำตรงนี้จะเป็นห้องน้ำชั้นหนึ่งนะ ห้องน้ำจะมี2ห้องน้ำสุขภัณฑ์ในห้องน้ำนะคะ รวมถึงอุปกรณ์ต่างๆของบ้านหลังนี้นะคะ เราสั่งตรงมาจากโฮมโปรทั้งหมดเลยนะคะ สุขภัณฑ์ในห้องน้ำก็จะเป็นของกระเบื้องปูพื้นปูผนังนะคะ กระเบื้องนี้เป็นกระเบื้อง unlimited นะคะ เป็นลายเฉพาะด้วยนะคะ ที่เราสั่งทันพอดี แต่ตอนนี้ลายนี้ไม่มีแล้วนะคะโชคดีมากเป็นลายที่น่ารักลายที่สวยนะคะ ส่วนสุขภัณฑ์ในห้องน้ำอย่างที่บอกว่า ไม่ว่าจะเป็นของอ่างล้างหน้านะคะชักโครกนะคะ ตัว shower นะคะ ทุกอย่างนะคะ เราเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดทั้งเซ็ตรวมไปถึงบานประตูแบบนี้เลยนะคะเป็นบานประตูใหม่ทั้งหมดเลยนะคะนี่นะคะเป็นอีกหนึ่งมุมที่สนใจอยากนำเสนอมากๆเลยนะคะ เป็นมินิบาร์เล็กๆนะคะ ที่ทำขึ้นมาสไตล์มินิมอลปูกระเบื้องเลือกลายที่เป็นลายมินิมอลเลยนะคะ และด้านบนนี้เป็นโคมไฟน่ารักน่ารักห้อยลงมา ตรงนี้จะวางเป็นจุดทานกาแฟนัดพบตอนเช้านะคะทานอาหารตอนเช้าตรงนี้ก็ได้นะคะ เป็นมุมเล็กๆน่ารักน่ารักที่นำเสนอสำหรับบ้านหลังนี้ ในแบบสไตล์มินิมอลที่ไม่เหมือนใครค่ะของโซนห้องครัวนะคะพ่อบ้านแม่บ้านที่ชอบทำกับข้าวทำอาหาร ก็มีความมุ้งมิ้งให้เหมือนกันเป็นมินิมอลมูจิกันไปเลยนะคะทำสไตล์มินิมอลมูจิให้กันไปเลย ส่วนของ prop ต่างๆ ตรงนี้เราก็แถมให้ไปกับตัวบ้าน รับไปเลยเต็มๆฟรีค่าโอนให้ฟรีค่าจดจำนองให้ฟรีอุปกรณ์ prop ให้ทุกอย่างเลยนะคะ แถมจองตอนนี้เรายังมีแถมแอร์ให้อีก หรือเป็นปั๊มน้ำก็ได้ฟรีในราคาสุดพิเศษ ไม่ต้องมีเงินออมไม่ต้องโชว์เงินดาวน์นะคะ เพียงแค่นำสลิปย้อนหลัง3-6 เดือน เอกสารเครดิตบูโรมานะคะ เรายื่นกู้ให้เลยค่ะนี่ภายในห้องครัวนะคะเป็นห้องครัวแบบเปิดน่ารักน่ารักนะคะ แล้วด้านบนตรงนี้นะคะ เป็นช่องระบายอากาศ เป็นพัดลมระบายอากาศที่เราติดตั้งให้เลยนะคะ ไม่ต้องห่วงก็มีแผ่นใสด้านบนนะคะ ครัวไม่มืดแน่นอนอยู่กลางวันไม่ต้องใช้ไฟก็อยู่ได้ มีแผ่นใสให้นะคะมีแสงเข้าในครัวชัดเจน ตรงนี้นะคะเป็นโซนสำหรับวางเครื่องซักผ้า เรามีก๊อกน้ำให้มีที่ระบายน้ำให้หมดแล้วนะคะ เพียงแค่นำเครื่องซักผ้ามาวางก็ใช้งานได้แล้วจ้า เป็นทางขึ้นชั้น2บันไดเป็นอีกอย่างที่อยากนำเสนอให้ลูกค้าฟังนะคะ ตรงนี้นะคะเราทำขึ้นมาใหม่นะคะ ของเดิมเป็นราวบันไดราวเหล็กธรรมดา แต่เพื่อความปลอดภัยของลูกค้าและเพื่อความสวยงามเป็นแบบใหม่สไตล์ใหม่ เราปิดตรงนี้ให้ทั้งหมดเลยนะคะตรงนี้เลย เรากั้นใหม่ทั้งหมดเลยนะคะปิดไปเลยไม่ให้เห็นตัวบันได แล้วก็เวลาผู้ใหญ่เดินเด็กเดินก็ไม่มีทางตกร่องบันไดเนี่ยเราทำขึ้นมาใหม่จัดขึ้นมาใหม่ให้กับลูกค้าค่ะ นี้นะคะพื้นที่ 17 ตารางวา มีถึง 2 ห้องนอนเลยนะคะแล้วก็ด้านบนมี 1 ห้องน้ำด้านบนมีห้องน้ำ1ห้อง เดี๋ยวจะพาชมแต่ละห้องเลยค่ะห้องนอนห้อง 1 ห้องนอนห้อง 2 ก็ห้องน้ำค่ะห้องแรกนะคะห้องนอนแรกกว้างมากกว้างมากแล้วก็มีบานหน้าต่างให้ด้วยนะคะตรงนี้เป็นบานหน้าต่างเนาะที่สอยได้คุ้มมากวางโซฟาวางเตียงนอนขนาด6ฟุตได้เลยนะคะห้องแรกนะคะหันไปทางด้านหน้าของบ้าน ตรงนี้เป็นระเบียงออกไปทางนอกบ้านได้นะคะ มีระเบียงออกให้ ตรงระเบียงนะคะ เราก็ปูกระเบื้องให้ใหม่ทั้งหมดเลย แล้วก็ตรงนี้ทำเหล็กดัดให้ใหม่นะ ห้องนอนนะคะ พื้นที่ใช้สอยค่อนข้างเยอะแน่นแล้วก็กว้าง ไม่แคบไม่เล็กจนเกินไปนะคะ นี่เป็นห้องนอนห้องแรกสำหรับบ้านหลังนี้เลยนะคะ นี่เลย เดี๋ยวถ้าสนใจยังไงนะคะโทรหานัทได้เลยนะคะ เรายินดีเปิดบ้านให้ชมค่ะ เดี๋ยวพาไปชมห้องนอนห้องที่2แล้วก็ห้องน้ำกันนะคะ ห้องนอนห้องที่2ตรงนี้เลยนะคะนี่เลยนี่เลยนะคะ มีบานหน้าต่างให้ ทุกคนลมเข้าดีมากๆเลยลมเข้าดีมากๆเลยค่ะห้องที่2ก็ถือว่าค่อนข้างกว้างนะคะกว้างอยู่ ประมาณ1 1 2 3 4 5กระเบื้องแผ่นเลยนะคะ5แผ่นกระเบื้องกว่าๆเลยนะคะหลังนี้ สามารถวางเตียง5ฟุตได้นะวางตู้เสื้อผ้าได้เลยนะคะส่วนของห้องน้ำชั้น2ถือว่ากว้างนะความประมาณเมตรนึงแล้วก็นี่เมตรกว่าเลยนะคะแต่ว่าเดิน การใช้สอยในห้องน้ำพื้นที่โอเคกระทัดรัดแต่ว่าใช้สอยกว้างนะคะในห้องน้ำอย่างที่บอกว่าเราเปลี่ยนสุขภัณฑ์ให้ใหม่ทั้งหมดเลยกระเบื้องก็เปลี่ยนให้ใหม่นะคะปูให้หมดเลยทั้ง4ด้านนะคะ พื้นก็ปูกระเบื้องใหม่นะคะสุขภัณฑ์ในห้องน้ำเป็นแบบ shower แบบนี้เป็น2ฝักบัวแบบนี้เลยนะเป็นแบบ2ฝักบัวเป็น shower แบบ2ฝักบัว ส่วน sink อ่างล้างหน้านะคะตัวของชักโครกก็เปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเลยนะคะเป็นสุขภัณฑ์ใหม่ทั้งหมดที่พร้อมใช้งานเลยค่ะ มีโคมไฟน่ารักน่ารักตรงบันไดให้ด้วยนะคะเป็นโคมไฟน่ารักตรงบันไดแบบนี้ให้นะคะ ถ้าสนใจนะคะหลังนี้โทรหานัดได้เลยนะเรายินดีเปิดบ้านให้ชมเปิดบ้านให้ชมเป็นบ้านรีโนเวทใหม่ทั้งหมดเลยนะคะหลังนี้นะคะถ้าสนใจทักหานัดได้เลยนะคะหมู่บ้านรัตนาวดีอยู่หลังเซ็นทรัลเวสเกต MRT สายสีม่วงสถานีคลองบางไผ่นะคะพื้นที่ทั้งหมดหลังนี้ 17 ตารางวา 2 ห้องนอนเป็นทาวน์โฮม2ชั้นนะคะฟรีค่าใช้จ่ายทุกอย่างวันโอนฟรีค่าโอนฟรีค่าจดจำนองฟรีค่าภาษีนะคะฟรีค่าอากรสแตมป์แล้วบริการยื่นขอสินเชื่อให้ฟรีเพียงแค่คุณมีฐานเงินเดือนตั้งแต่ 16,000 บาทขึ้นไปเอกสารเครดิตบูโรปกติห้ามติดแบล็คลิสต์นะคะแล้วก็นัดจะขอดูสลิปเงินเดือนย้อนหลัง 6 เดือนนะคะส่งมาให้นัดนะคะขอดูแค่สลิปเงินเดือนย้อนหลัง 6 เดือนเอกสารเครดิตบูโรฉบับล่าสุดทักหานัดได้เลยนะคะแล้วจะมาเปิดบ้านวันไหนแจ้งนัดได้เลยเราบริการเปิดบ้านได้ทุกวันนะคะนัดเข้ามาหาได้เลยจะทักไลน์หรือเบอร์โทรมาก็ได้ inbox เพจมาก็ได้เรายินดีเปิดบ้านให้ชมนะคะหลังนี้รีบจับรีบจองนะคะสวยงามสไตล์มูจิมินิมอลผสมโมเดิร์นกันไปเลยจ้าหมู่บ้านรัตนาวดีค่ะ